ไปฟ้องรถไม่มารับปิดแล้วเราจะรถเครื่องไปหนูจะไปแต่เช้านะแม่รถมันไม่มี เขาปิดแล้วมันไปแก้รถ
นั่งรถไทยก็นั่งรถไทย
ปกตินั่งรถนักเรียนใช่ไหม
ใช่ใช่
รถเขาไม่มารับเนี่ย
นึกว่าทำไมรถอะไรอะป้า นั่งรถสีอะไรรถ กระบะ
รถตู้ ไปแต่เช้ารถมันไม่มี
รถตู้วิ่งนะวิ่งทุกคัน
ฮะ